เวลามาเที่ยวกางเต็นท์ต่างจังหวัดทีไร อิจฉาจังเลย กับคนที่บ้านเขาอยู่ต่างจังหวัดกันอยู่แล้ว มีที่เที่ยวมีที่กางเต็นท์สวยๆ ในจังหวัดของตัวเอง คงจะเดินทางง่าย หากินสะดวก อากาศก็ดีดี เฮ้ย ก็เลยอยากรู้จังเลยค่ะว่าคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้วเนี่ย เขาจะเลือกเที่ยวกางเต็นท์ในจังหวัดของตัวเอง มากกว่าไปจังหวัดอื่นไหมนะ แต่สำหรับคลิปนี้บุ๋มก็ขอพามาจังหวัดที่คุ้นเคย และเหมาะกับหน้าร้อนมากๆ เพราะว่ามีน้ำตลอดปี ได้แช่น้ำเย็นๆ ดับอากาศอันร้อนระอุของหน้าร้อนบ้านเรา กับลานกางเต็นท์สบายๆ นั่งรับอากาศดีๆ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันต่อ บุ๋มฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องขอบเต็นท์ของพวกเราอีกเช่นเคย ในทุกช่องทางด้วยนะคะ
ตัวเจ็ดพันนั่นเลยมาฝากไว้ก่อนแล้วกัน ฝากที่บ้าน
ม้วนไหม
ไอ้เหี้ย
น้ำแรงเกิน
เขาบอกพรุ่งนี้อ่ะเขาถึงจะปิดเขื่อน
อืม
ปิดเขื่อนน้ำจะลงวันนี้เยอะเลยเขาบอกนั่งชิลสบายเลย
เอา จริงๆอ่ะมันมันจะนั่งได้เกือบครึ่งอ่ะ
เออ เขาบอกมันจะปิดวันอังคาร
อืม
จะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เปิดน้ำเนี่ย
ถ้ามาอย่างเยอะหิวอะ ลุกๆเลยเนาะ ยังไม่จ่ายตังค์น้องเขาเลย
อืมนี่ มันร่วมเลย
ใช่ อ๋อลาน
ข้าวหลาม
เอาโอนก็ได้โอนก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ไอ้นี่ได้ไหมโอนได้ไหมคะ
อืม
เหลืออีก
นี่
สามเหลืออีกสามคนที่จ่าย
อืมต้องตำดีเหมือนกันนะ
ดีป่ะ
แค่นะจำไว้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ดีไหม
ร้อยห้าสิบ
แต่ตำดีนะ
ใช่จ้ะคนเดียวจ้ะ ก็อีกสี่ร้อยห้าสิบ
พี่ค่าค่าพัดลมกับสายไฟเท่าไหร่ครับ
พัดลมสิบตัวครับพี่พัดลม
พัดลมตัวหนึ่ง
นมตัวหนึ่งแล้วก็สายไฟ
แล้วสายไฟเส้นหนึ่ง
สายไฟห้าสิบครับพี่เป็นร้อยหนึ่งพอดีพี่ตัวตัวพัดลมห้าสิบ
อันนี้อันนี้ไม่ได้รวมกับอันนี้ใช่ไหมพี่
รวมรวมเลยก็ได้พี่ครับก็โอนไหมหนูไง
รวมดิรวมเลย
เออเออ
เออรวมไปก่อน
อันนี้มีมีเลขบัญชีป่ะคะ อ๋อสแกนได้ ก็จะเป็นห้าร้อยห้าสิบเนาะ
เออรวมกับไอ้สายไฟร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
บุ๋มค่ะ
สามร้อยสี่ร้อย
เจอปะ
ดี แห้งหรือบ้าง
มาพรปะ
อืม
ตุ๋นให้เปื่อย ค่ะ
ถ้าหม้อถึงเอาหม้อแรงดันนะหม้อตุ๋นอะ
ที่พักอันนี้เพจกลางพี่
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ยทักทายกันค่ำเลย ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะคะ ต้องขออภัยที่แบบ ไม่ได้ทักทายเปิดคลิปตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่กลางวัน วันนี้มาถึงก็เข้าลานมาประมาณ สี่โมงเย็นแล้วค่ะ เราไปธุระตอน ช่วงเช้ามานะคะ แล้วก็ตีวกกลับมานครนายกค่ะเพื่อนๆ เนาะ หน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องหาที่เล่นน้ำดีๆนะคะ และก็เป็นอีกที่หนึ่งก็คือนครนายกนะคะ ที่เขาจะปล่อยน้ำทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สยามทรีริเวอร์แคมป์นะคะ จังหวัดนครนายก เป็นลานที่กึ่งๆเปิดใหม่ละกัน เพราะว่า ผมเห็น เขาเหมือนเขาเพิ่งมาโปรโมทใหม่อะค่ะ โปรโมทเยอะมาก แล้วก็ค่ากางเต็นท์ถูกมากเพื่อนๆ บอกเลยละกันตรงนี้ว่าแค่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จองเข้ามาก่อนนะคะ ถ้าเป็นวันอ่า เสาร์อาทิตย์แนะนำให้จองเข้ามาก่อน แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็ walk in ได้เลยนะคะ อ่าโซนเนี้ยค่ะ เข้ามาเนี่ยเขาจะอยู่ใกล้ๆกับ บ้านคุณยายแคมปิ้งนะคะ ที่ผมเคยไปรีวิวมาแล้ว แล้วก็มีปีชาแคมปิ้งนะคะ แล้วก็โกแคมป์ห้องน้ำเนี่ยมี อ่า อย่างละสามนะคะ ชายสามหญิงสาม เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำภายในตัวเป็นแบบชักโครกด้วย ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเพื่อนๆ สะอาดดีมาก แล้วก็อ่าแยกชายหญิง ห้องน้ำชายเนี่ยมี โอ้มาก็พูดห้องน้ำเลยไงวะเนี่ย ห้องน้ำชายเนี่ยมีโถปัสสาวะชายอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ห้องน้ำหญิงอยู่ข้างๆกัน มีอ่างล้างจาน แล้วก็ในส่วนของ อ่าอ่างล้างหน้านะคะ อยู่บริเวณห้องน้ำนั่นแหละ แล้วก็เลยห้องน้ำไปหน่อยเพื่อนๆ ก็จะมีจุดทิ้งขยะ ถัดจากจุดทิ้งขยะเลิศมากอันนี้ก็คือน้ำแข็ง ฟรีนะ ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น้ำแข็งฟรีแล้วมีเติมตลอดคืน เนี่ยเขามีวางอยู่สองถัง เออ เนี่ยมาที่นี่เพราะว่าเห็นยิงแอด ไม่ใช่ยิงแอด เหมือนเขาโปรโมทเรื่องน้ำแข็งขึ้นมาแล้วเราเป็นแบบคน คนชอบนั่งชอบดื่มเครื่องดื่มเนาะ ก็น้ำแข็งฟรีคือแบบตอบโจทย์มากนะคะที่นี่ ต่อให้น้ำแข็งไม่ฟรีที่นี่ก็สะดวกเพราะออกไปข้างหน้ามันจะมีโลตัสมี อ่าเซเว่นใช่ปะเออข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงแยกตรงแยกตรงเนี้ย ก็มีเซเว่นมีโลตัส คือไม่ลำบากสบาย ก่อนเข้ามาบุ๋มแวะร้านอาหารตามสั่งกินตอนช่วงบ่าย เฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ เป็นร้านคุณลุงคุณป้าอยู่ตรงข้ามกับซอยที่เข้ามาเนี่ยค่ะ เดี๋ยว insert ให้ดู เออ อร่อยเนี่ยบุ๋มซื้อตัว ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเข้ามา รสชาติดีมากยังไม่ต้องปรุงเลยนะคะ ก็รสชาติดี ที่นี่เป็นลานแบบ ลานหญ้าธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ก็เนี่ยถ้าช่วงที่แบบคนไม่เยอะก็เอารถเข้ามาจอดใกล้ๆที่กางเต็นท์ได้นะคะ วันนี้มีเพื่อนข้างหลังนี้เต็นท์หนึ่งเป็นลานที่ติดน้ำน่าจะเป็นแม่น้ำนครนายกนะ มันเป็นแบบ feel แม่น้ำนะคะ แต่ว่า ถ้าช่วงวันธรรมดาเนี่ยเขาไม่ปล่อยน้ำก็ น้ำเห็นเขาบอกว่ายืนได้เลยน้ำไม่ได้ลึกมาก แต่ว่าน้ำแรงนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็มีชูชีพมีชูชีพ อืม เอ่อสัญญาณโทรศัพท์มีสัญญาณโทรศัพท์มีนะคะ Wi-Fi ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว detail อื่นๆ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ งั้นเดี๋ยวผมไปกินอะไรต่อก่อนละกันนะคะ แล้วก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะเพื่อนๆ
ไปเนื้อเดินมาเฮ้ย
แหมเขารู้หมด แหมระดับพี่ครับ
ร้านร้านทำไงนะเป็นหน้าไม้ไหน
ถือกระดาษ
พนักงานร้านที่น่ารักมากเลย
ถือกระดาษเดินหนึ่งเดิน
ดีว่ะ
อร่อยร้านลุงข้างหน้านี่เอง
อร่อย
ต้มยำเนื้อ
อืมนี่ขนาดไม่ได้ปรุงเลยนะกินนะ
เปิดที่บ้านเราเนี่ย
นี่เดี๋ยว งาน meeting ไปทำขายปะ
บ้าน
คนประมาณสามพันคน เฮ้ย
ไม่แต่มึงขายหมดอยู่แล้วมึงเอาไปสักร้อยชุดพอ
เหมาลานอะไรวะเนี่ย
เอาอะไรวะ
แต่จะให้เป็นเป็นบ้านละบ้านละอย่างพอเนาะ
จ้างอะไรคิดตังค่าที่ด้วยสามร้อย
อ๋อ ไม่เราให้เป็นแบบว่าไม่ได้ขายไงแต่แบบว่าไปทำให้บ้านละหลักบ้านละ
ไม่ก็เหมือน
เออ
ชามอย่างเงี้ย
เหรอ สดชื่นจัง จังหวัดเอง ยี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะยี่สิบปลายๆอ่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่กันที่สยามทรีริเวอร์แคมป์นะคะ จังหวัดนครนายก วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ น้ำก็ยัง พรั่งพรูเหมือนเดิม น่าเล่นมาก แต่เห็นอย่างเงี้ย บุ๋มมองเห็นพื้นเลยนะ ตรงกลางอะ่ะ เออ แต่ว่าถ้าเป็นวันช่วงวันอังคารหรือวันอะไรเนี่ยค่ะ มันจะมีตารางปล่อยน้ำของนครนายกอยู่อะค่ะ ก็ มันก็จะ น้ำจะน้อยกว่านี้ แต่ก็ยังมีน้ำให้แบบน่ามานะแบบลงไปแช่ๆอย่างเงี้ยได้นะคะ ร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะคะเพื่อนๆ นอนตีอะไรเนาะ ตีสองมั้ง ก็ประมาณนั้นแหละตีสองประมาณตีสองตีหนึ่งตีสอง แล้วก็รู้สึกตัวขึ้นมาตอนตีสามไปเข้าห้องน้ำ ไม่น่ากลัวนะคะ แล้วก็พอตอนเช้าตื่นมาหกโมงหกโมงครึ่ง อากาศดีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาณวันนี้นะคะ ผมมาในช่วง กลางเดือนมีนาคมเนาะมันก็ร้อนแล้วแหละตอนวันคือร้อนร้อนระอุเลยนะคะเพื่อนๆรายละเอียดของลานเพิ่มเติมนะคะนอกจากค่ากางที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบขวบเนี่ยฟรีนะคะเพื่อนๆ เวลาเช็คอินก็คือสิบ สิบโมงเช้าเช็คเอาท์เที่ยงนะคะ จุดต่อไฟ มีรอบๆลานเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการจะลงไปกางริมน้ำอีก step หนึ่งอ่ะก็เตรียมมายาวๆหน่อยนะคะเออตรงที่บุ๋มกางเนี่ยก็บุ๋มใช้สายไฟประมาณสิบห้าเมตรมันก็ถึงนะคะลงมาคือบุ๋มก็กางไปอีก step หนึ่งเหมือนกันตรงนั้นก็จะล่ม พระอาทิตย์เขาขึ้นแบบขวางลานนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าเราหันหน้าไปทางเนี้ยพระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านซ้ายแล้วก็ตกทางด้านขวาลานนะคะประมาณนี้ไม่ใช่หน้าลานหลังลานเพราะงั้นมันก็จะแดดแค่ช่วงเที่ยงๆนะคะประมาณนั้นเองมีอุปกรณ์ให้เช่านะคะมีพัดลมให้เช่าห้าสิบบาทมีปลั๊กไฟปลั๊กต่อค่ะปลั๊กต่อให้เช่าห้าสิบบาทนอกจากพัดลมกับปลั๊กต่อมีเตาปิ้งย่างให้เช่าด้วยชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็มีอ่าพวกหมูกระทะนะคะหมูกระทะก็สั่งก่อนสั่งได้ชุดละสามร้อยแปดสิบบาทก็มีเมี่ยงปลาเผาชุดละสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เขาบอกมีบริการอาหารตามสั่งด้วยเดี๋ยวผมขึ้น detail ให้ตรงนี้ละกันว่ายังไงในส่วนของแอร์แอร์ก็คิดสองร้อยบาทต่อคืนนะคะไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู สัตว์เลี้ยงพาเข้ามาได้ค่ะเพื่อนๆแต่ก็ดูแลน้องอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะลานนี้เหมาะกับการเหมาลานด้วยนะเดี๋ยวผมลองถามราคาเหมาลานให้ดีกว่า ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆอย่าลืมจองเข้ามาก่อนนะคะถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ walk in ได้เลยตอบ inbox ไว้นะหรือถ้าใครไม่ทันใจก็ลองโทรเข้ามาจองก่อนได้ค่ะแล้วก็มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ ที่เนี่ยถ้าตรงที่แบบ แดดส่องไม่ถึงอ่ะแดดไม่ค่อยส่องหรือว่าตรงที่หญ้าสูงๆมามันก็จะมีมดเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ แล้วก็บริเวณริมน้ำเนี่ยหญ้าก็จะบางๆหน่อย เนาะ อ่าต้องอธิบายก่อนว่า ลานที่เนี่ยเป็นลานที่ ไม่ได้ว่าแบบเรียบกิ๊บอย่างเงี้ย คือเป็นลานลักษณะลานเนินๆโค้งๆบ้างมันจะมีแค่บางจุด ที่เป็นลานแบบเรียบ ลานเรียบแบบอย่างเงี้ยคือเรียบก็มีแต่ว่าเอียงนิดนึงเป็นโค้งนิดนึงอะไรเงี้ยตอนที่ผมกางตรงนั้นก็ไม่ได้เรียบเท่าไหร่นะคะแต่นอนได้เราก็หันหัวหันอะไรดูให้มันแบบ ให้มันนอนได้นะคะเพื่อนๆลานนี้จะประมาณนี้สมอลงโอเคอยู่ค่ะไม่ไม่ไม่แข็งไม่อะไรเท่าไหร่นะคะดิน จะมีลานริมน้ำมาเรียบอืมแต่มันลงไป ลึกอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างชันแต่ว่าลงไปได้ค่ะแบบถ้าสายเบาอ่ะก็ลงไปได้เลย เออริมน้ำแบบริมดีเลยอ่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังก็ เดินไม่ไกลสบายๆนะคะ นี่พี่เดย์เขาเก็บของอยู่ก็ใกล้เสร็จแล้ววันนี้เรารีบกลับนิดนึงพอดีว่ามีธุระต่อ อืมอยากอยู่ต่อจังเลยมันเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยนะไอ้วันที่เราแบบอยากอยู่ต่อสบายแต่เราชอบมีธุระเออมันยังไงอาการมันยังไงถ้าถ้าเห็นที่แบบเอารถเข้ามาจอดใช่ปะก็คือแบบวันนี้มันไม่มีใครอะเนาะก็เอารถเข้ามาจอดได้นะคะบุ๋มถามเขาแล้วเขาบอกว่าเอามาจอดได้เลยเพราะวันนี้คนเขาหลวมๆเนาะแต่ถ้าวันไหนที่ คนเต็มๆก็มันมีที่จอดอยู่หลังลานนะคะก็จะเขียนอยู่ว่าที่จอดรถอืม โอเคค่ะประมาณนี้แหละเพื่อนๆปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ ก็ฝากด้วยสำหรับที่สยามทรีริเวอร์แคมป์จังหวัดนครนายกนะคะ อย่าลืมจองเงินเข้ามาก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้คลิปนี้ให้คลิปนี้แล้วก็ให้ช่องผมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องขอบเต็นท์พวกเรานะคะทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เหมือนเดิมเลยนะคะ ผมว่าหลายๆคนที่แบบเห็นเราในฟีดแล้วก็กดดูเราตลอดแต่อาจจะยังไม่ได้กดติดตามนะคะฝากเพื่อนๆ recheck นิดนึงฝากกดติดตามเราในช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับสยามทรีริเวอร์แล้วก็ช่องขอบเต็นท์ในวันนี้ บ๊ายบายค่ะ <laughs>